กินข้าวอีกแล้ว วันนี้มาด้วยเมนู เล้ง อันนี้คือแปะสิวเนาะ อันนี้เล้งนะคะ แล้วก็อันนี้ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ ใช่ เริ่มที่การจดจานก่อนเลย คลิปที่แล้วทุกคนให้กำลังใจเยอะมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ คือวันนี้มาด้วยสติสตางค์ที่ดีขึ้น เพราะว่าวันนั้นก็คือ อ่อมนอย แต่ก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่แบบมาให้กำลังใจกันเยอะมาก แล้วแบบ สู้ๆ จริงๆก็คือจะสอบช่วง สิ้นเดือนมีนาแล้วก็เมษานะคะ ใช่ ตอนนี้ก็พยายาม ทำให้เต็มที่อยู่ ก็คือวันนั้นอะนอยร้องไห้ไปเลย แต่ก็อาจจะ เอ๊ะ วาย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  โอ๊ย กลัวมันฟ่งอะ กลัวมันฟ่งอะคุณนะ โอ๊ย ตายตายตาย อ่ะอ่ะ อ่ะ ปึ๊บ เหมือนวันนั้นก็แบบพอได้ร้องไห้ออกมา พอได้ระบาย ได้แบบต่างๆ ให้ครอบครัวฟัง ให้ผู้ชายฟัง ให้แบบเพื่อนฟัง แล้วก็ได้กำลังใจจากทุกคน ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ก็ทำต่อไป keep going สู้ๆ อะไรแบบนี้ คือมันก็น้อยได้เลยทุกคน มันก็ทำมาเนาะ มันก็เครียดได้เป็นปกติ นาน ยังไม่ทันไร หุยแยะ ซึ่งร้านนี้อร่อยมาก เราชอบมาก เดี๋ยวเราจะมาชิม มันมีความหวานนิดนึงอะ เราอยากกินแบบ เปรี้ยวๆ อันนี้หมูกรอบคั่วพริกเกลือ ก็ ช่วงนี้รูทีนก็เลย ไปเรียนที่โรงพยาบาล แล้วก็ช่วงบ่ายก็กลับมาอ่านหนังสือนะคะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าเราก็จะว่างเพราะว่า เราจะปิดเทอม ก็เลยจะมีเวลาเตรียมตัวแบบเต็มที่ก็คือ1อาทิตย์ เพราะว่าสอบวันอาทิตย์ เต็มที่ จริงๆวันนี้ตอนเที่ยงก็กินหมูกรอบ กิน ข้าวหมูแดงหมูกรอบ เริ่มกินจริงจังละ